สวัสดีครับ ท่านที่ติดตามชมช่องอีสานบันเทิงทีวีครับ วันนี้หนุ่มเสรภูมิพาทีมงาน พาพี่น้องมาชมครับ ชมอะไรครับ ชมบรรยากาศตอนเช้าๆของการข้ามเรือนะฮะนี่ฮะ <coughs> ไปอีกฟากฝั่งหนึ่งครับของเชียงของหลวงพระบางนะครับ จะพาลงไปชมครับ นี่เป็นท่าเรือนะครับ เป็นท่าเรือของทางหลวงพระบาง นี่คือแม่น้ำคานนะครับ ไม่ใช่แม่น้ำโขงนะครับ แม่น้ำคานจะมีบันไดลงแบบนี้ครับ ที่เชื่อมกับแม่น้ำโขงนะฮะเดี๋ยวจะให้ท่านชมครับ จะมีรถข้ามฟากเป็นแพขนานยนต์นะครับ ข้ามไปอีกฟากฝั่งหนึ่งเช้าๆก็จะมีแม่ค้าพ่อค้านะครับ มาค้าขายแล้วก็มีเรือข้ามฟากครับจะมีเรือนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ เรือที่เที่ยวลำน้ำคานครับ บรรยากาศเช้าๆครับ มีหมอกลงนะครับ นี่ครับ เขาเขาเรียกว่าเรือขนานยนต์นะครับ ใช้ข้ามรถ เอารถข้าม <laughs> ไม่ใช่ข้ามรถ เอารถข้ามก็จะมีแม่ค้าขายขนมแต่เช้าๆครับ ก็จะมีเรือสัญจรข้ามฟากไปนะฮะ นี่คือเที่ยวเช้าๆเลยครับ ที่เขาใช้ข้ามกันอยู่ มีทั้งรถตู้รถกระบะนะครับ ก็จะมี นักท่องเที่ยวครับ นะฮะ เย็นๆก็จะมีแพครับนี่เรือแพครับ สนุกสนานกัน ก็เป็นธุรกิจอย่างหนึ่งครับในการท่องเที่ยว และบรรยากาศ ตอนเย็นๆเนี่ย โดยรวมแล้วทาง หลวงพระบางเองนี่ครับ ก็จะเป็นเขานะครับเป็นเขาเป็นแม่น้ำ จะ เกือบจะสุด ประเทศของสปป.ลาวแล้วนะครับ เกือบสุดเลยล่ะนะฮะเหลืออีกไม่กี่เมือง นะครับก็จะสุดแล้ว เนี่ย จะมีรถ ลงแพขนานยนต์ มีทั้งรถจักรยานยนต์ ตอนเช้าๆครับจะมีรถตู้มาจอดอยู่ด้านบนครับนี่ฮะ จอดด้านบนนั่นนี่ จะมี มาจอดอยู่ข้างบนนำนักท่องเที่ยวมา นั่งเรือครับ ตามแม่น้ำ พานักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็น พี่น้องจีนนะครับ <laughs> ทางยุโรปก็มีนะครับฝั่งไทยมาก็เยอะนะครับ เป็นบรรยากาศ เช้าๆครับ อากาศเย็นอากาศสบายๆครับ ไม่เย็นมากนะครับ แต่ถ้าถ้าอากาศเย็นมากเลยครับตรงนี้จะมีหมอกเต็มเลยครับนะฮะ นี่ครับจะมีแพ ที่นักท่องเที่ยวได้ล่องตอนเย็นๆครับตอนกลางคืน ตอนหัวค่ำนะฮะ <laughs> ไปดื่มกินในเรือกันนะครับ เป็นแม่น้ำคานครับ หลายท่านที่ยังไม่เคยมาเที่ยว หนุ่มศิลภูมิก็เลยพามาดูบรรยากาศครับ เป็นพิพิธภัณฑ์แห่งชาตินะฮะหลวงพระบางตรงนี้ครับโผล่ขึ้นมา พี่น้องจะได้เห็นครับ วัดจอมเพชร นะฮะ บรรยากาศเช้าๆครับ กับสปป.ลาวครับ ในเมือง หลวงพระบาง ก็จะมีผู้ที่ขาย ตั๋วเรือครับ นะฮะ พานักท่องเที่ยวขึ้นเรือ ถ้าใครอยากมาเที่ยวนะครับนะเข้าทางภาคเหนือ ของไทยก็ได้นะครับมาเครื่องบินก็ได้ ก็จะมีนักท่องเที่ยวยุโรปครับทางฝั่งยุโรปจะมาเดินเช้าๆ นะสูดอากาศเช้าๆครับ ก็ ที่พักครับก็จะตกประมาณ เจ็ดแปดร้อย บาทครับต่อคืนนะฮะ กึ่งกึ่งโฮมสเตย์แหละครับ <laughs> ก็เอาบ้านเรือนนี่ครับมาทำเป็นห้องพักนะครับ นะก็มีนะครับนะบาง
อานาเรียนแถวเลยว่ะ
โรงแรมบางหอพักครับ
โอ้ยออกมาอยู่นอกวีงอกเบิ่งเพ่แม่เพ่แม่
ก็จะ โอ้โห ระดับ ห้อง ที่เขายกเกรดขึ้นมานี่ก็ประมาณ สามพัน สี่พัน ก็มีนะครับ มีครับ <laughs> อยู่ที่ว่าเราก็ นะเอาพออยู่ได้ครับ พอพัก สัก เจ็ดแปดร้อยครับนะก็ถือว่าราคา ธรรมดาธรรมดาดูนะครับ อาหารการกินก็ทั่วๆไปครับ นะ ก็จะมีพื้นที่ตอนเย็นๆนะจะมีร้านอาหารเรียบแม่น้ำคานนะครับยาวเหยียดมาเลยนะครับ นี่เป็นอีกคลิปหนึ่งครับที่ หลวงพระบาง ที่ทาง หนึ่งศูนย์หนึ่ง ครับ นำมาให้กับ เอฟ ซี หรือท่านที่ติดตาม ทางช่องได้ชมกันครับ ฝากไว้ครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ มีคลิปดีๆจะมาลงให้ท่านได้ชมกันอีก สวัสดีครับ